ประมาณนี้ครับ
นักน้ำ น้ำออก น้ำ
มันก็นั่งทางนั้น มานี่แต่ว่า
แน่ๆ มันสิบ่แล้วได้ มันสิได้กินเงินบ่ได้ เปียกบ่ดีแล้วบัดนี้
กินยังกินยังพันเปียก
คงชักเตานี่ โอ้ย รสชาติแจ่วอยู่ถ้วยพุ่นเนาะ โอ้ย
มาแม่ถ้วยแจ่วหั่น
กุ้งลอยแจ่ว โอ้ โชเฟอร์เฮือพุ่น
โอ้ย
โชเฟอร์เฮือเด้อ
แจ่วแล้วที่บาทนี่เด้อ
เอาขาวแล้วกินกับ
อาจารย์จิตอาจารย์กันเจียน ผู้น้อยบ่ ผู้น้อย
เฮ้ย มา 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 จอกเลย เอิ้นมากินเบียร์ เอิ้นมาซื้อเบียร์ให้อ้ายกิน
โอ้ย มันสิมาแล้ว ผู้สั่ง มืดก็คือบ่แล้วบาดเย็นไตบาดนี่ ลุยเลยบ่
ไปเบิ่งก่อน ถ้าบ่แห้งเลย
เบิ่งคือบ่แห้งบ่ได้ดอกเนาะ
เผื่อมาฮอดเฮามันเช้าดอก มันก็บ่ถืกเลย
ฮะ
โอ้ย
ยุคนึงแล้ว
ห่วย ยังเฮ้ย
ห่วย เฮ้ย
ไปมาถ่ายรูป ไปมาถ่ายรูปแมบโลด ไปเปิดแฟลชใส่บางอย่าง โย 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 โย
เอา
อยู่เว้ย คักเลย
ห่วย มันฮอดเฮาแล้วแน่นั่นนะ หัวดอนแล้ว
มา
เดี๋ยวเราขาวเราขาว
เอาเฮ้ย ดังเลย
โอ้ ตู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 
อยู่นี่มันมา
เต็มเลยเต็มเลยพอดี
คืออยู่ได้ลังอยู่เลย
เออ ก็
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่จ้ะ
ล่าง ใส่จอกล่างล่างแล้วมา เอามาลง
เฮ้ย ล่าง เฮ้ย เฮ้ย ล่างของนี่บ่ได้เว้ย
โอ้ย เห็นว่ากันได้
เฮ้ย ล่างไงเนี่ย
มาลงมา คนที่ตกนะ
โอ้ย
เมียนี่คือเสบียงคือหลายแท้
มา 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 จับจอกนะ
มีหยังกัน
มันยังทุเรียน
เป
เออ สุดอันนั้นนะ
เป
หับซะก่อนเด้อ
มันก็สบายแหละ ซื้อเปเนาะ
เรียกว่าชุดแคมปิ้ง แคมปิ้ง
เอ๊ะ ขวดได้บ่ ขวดยังไม่
ขวดน้ำมัน
ขวดอะไร มีแต่ขวดน้ำมันนี่
ในเฮือบ่มีขวดน้ำ
เป็นหยังขวด
จากเลยเนาะ
เปียกบ่อยู่ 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 จับบ่เฮือเด้
เอาแหละ มันฮอดเฮาเลย
หลุดเลย เฮ้ย หลุดเลย หลุดเลย
ไหลวับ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 เลยบัด
พายไปดูทางท้ายนะโอ๊บ
วับวับแล้ว
มันสิเปียกนะ
พาย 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 กินไหล กินไหล
ไป ขึ้น ขึ้น มันเช้าจะมายามไหม มันมาฮอดแล้วนี่นะ ไปได้แหละ ติดเครื่อง ปล่อยก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันพองในห้วย บ่ได้อยู่ได้เฮือน้อยได้นี่ ปิ้วกันโคกนี่
พูดไผข้ามมา
หาปิ้ง ไปหาย่างปลากินอยู่เฮือนไว้ นี่ดอกปลาย่างน่ะ ไป ไปลูก
พี่โยบ่
เดี๋ยว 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 โตขึ้นไปลบอยู่นี่ไว้ เฮาสิยามถ่า แล้วเฮาสิขึ้นไปสู่ข้างหลัง มันเสียเวลาเด้ โอ้ ติดก็ยัง เอา ถือจอกนี่ ฮะ
มันก็เปียก
เอาได้ได เปียกก็เปียกบ่ เอาจะเก็บของเข้าทุกอย่าง
ปิดเครื่องโทรศัพท์ก่อน
โอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เฮ็ดไดบัดนี้
เอาถุงยางมาด้วย เฮาอยากใส่อัน
โอ้โห ได้เลย
เอาเลื่อนลงมาแล้วกัน เครื่องบินอะไรก็ได้